ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นักล่าฝันทุกคนนะครับต้องฝึกซ้อมกันเองเพียงลำพังเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าทางรายการนี่ไม่อนุญาตให้เทรนเนอร์เข้าไปสอนเลย นะครับ
ครับ
เหตุผลก็คือว่า อยากจะให้คนดูนะครับได้เห็นว่าในเวลาที่ไม่มีครูมาจ้ำจี้จ้ำไชสอนโน่นสอนนี่เนี่ยนะครับคนไหนจะเป็นเหมาะสมที่สุดที่จะเป็น12นักล่าฝันแห่งทศวรรษครับ แล้ววันนี้พวกเขาจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ร่ำเรียนมา ครึ่งเทอมนั่นก็คือ6สัปดาห์เนี่ยเขาทำได้ดีขนาดไหนนะครับวันนี้ กติกาอย่างที่เรียนไปแล้วเราจะไม่ย้ำอีกทีเดี๋ยวไปย้ำช่วงท้ายๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
วันนี้บัดดี้คู่แรกเป็นใครครับ
คู่แรกนะคะเป็นการจับคู่กันของสองหนุ่มสองสไตล์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาจะมามันมาร็อกสุดๆในเวทีนี้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับผม นี่กรี๊ดอย่างนี้เริ่มทราบไปแล้วนะครับผมนะฮะ
ทราบกันแล้วละสิ สงสัยค่ะ
และคู่นั้นนะครับก็คือคู่ของตอง V8 ครับและเหินฟ้า V14 ครับ จากทีมฝากรักนะครับด้านนู้นนะฮะ ทั้งคู่เลือกเพลงของ Retrospect ครับเพลงไม่มีเธอครับ
ความปวดร้าวที่อยู่ในใจ ทนและฝืนเก็บมันอยู่ข้างใน ความทรงจำวันคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอไม่มีเธอ ความเงียบงันฉันทรมาน เรื่องหวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอมันฝืนใจจะทนฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังรัก เจ็บลึกบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ เจ็บลึกและโหดร้ายจนต่อมา เจ็บปวดอยากทนฝืนรักมันลายจบลงเพียงชั่วคืนใจเย็นสิ่งเดียวก็คือรักจริงนี้ที่ฉันยังหวัง เพราะเธอนั้นคือฝันที่เฝ้ารอเจ็บบาด รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันก็ฉันใจยังรัก เจ็บ บาดแผล รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยัง เจ็บลึกบาดแผลเพราะรักเธอเกินแต่ความรู้สึกยังลึกปวดเราแต่ทนต่อไป
โอ้โห บัดดี้คู่แรกก็ ออกมากระตุ้นต่อมหัวใจกันไปแล้วนะครับเราจะมาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการนะครับต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นเท่านั้นเองไม่ใช่คำตัดสินนะครับเพราะการตัดสินนั้นจะดูที่ภาพรวมในช่วงท้ายโชว์นะครับคณะกรรมการวันนี้ขอต้อนรับคุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับ และคุณปังประกาศิษย์โบสุวรรณครับ ครับบัดดี้คู่แรกเป็นยังไงครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับตองกับเหินฟ้านะครับ สำหรับเหินฟ้าวันนี้เปิดตัวออกมาทั้งคู่ทำได้ดีเลยนะครับทั้งสองคนเลย ของเหินฟ้าเนี่ยอาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องเสียงอาจจะไม่พุ่งเท่ากับของตองนะครับแต่ว่าโดยรวมๆพี่ถือว่าทำได้ดีจะมีเพี้ยนบ้างตรงเรื่องของฮุกวันนี้ทำให้ตัวเองดูแข็งแรงมากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่างที่สองของน้องตองคือเรื่องของสายตาวันนี้ดีมากมีความมั่นใจนะครับไม่วอกแวก ตอนที่แบบว่าเสียงเป็นอะไรนะ แหวะ อันนี้ก็ โอเคทำได้ดีนะครับ control ได้ดี คือออกมาได้แข็งแรง มีตอนเปิดเท่านั้นที่อ่อนไปนิดนึงพี่ว่ามันน่าจะเต็มที่มากกว่านี้นะครับ ส่วนจังหวะในตอนดีไซน์โชว์โดยรวมสองคนทำได้ดี คือค่อยๆไล่ระดับไปนะครับ มีช่วงนิดนึงคือช่วงกลับมาหลังจากนั่งลงไปแล้วขึ้นมายืนน่ะตอนที่ กลับมาเน้นจังหวะมันน่าจะกระชากมากกว่านี้ น่าจะกระโดดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันเลยทำให้ weak ไปนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นถือว่าทำได้ดีมากครับวันนี้
ครับ ครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับทั้งสองคนวันนี้โชว์ดีมากเลยนะครับ ก็สะใจขาร็อก คือมีการ ควบคุมการแสดงได้ดี ตอนแรกเห็นออกมาแล้วบอกว่าดูจะล้นๆกันสักหน่อย กลัวไม่ร็อก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังแต่ว่าพอออกมาแล้วขึงขังในขนาดนั้น สามารถ control เสียงได้ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดูแล้วไม่เหนื่อยนะฮะ ก็ เรื่องการร้องพี่ว่า ตรงฝั่งของเหินฟ้า เครื่องติดช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ แต่ว่าการว้ากของตองถ้า control ได้จะดีมากคือให้มันต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งมันสูงไปนะครับ โอเค ดีมากครับ
ครับ คุณปังครับ
สวัสดี เสียงยังปกติอยู่นะครับ สวัสดีทั้งสองคนนะครับ ต้องบอกว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สนุกนะครับ ประทับใจด้วยนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วใครถนัดสไตล์นี้มากกว่ากัน น้องตองปะ โอเค งั้นมาพูดถึงเหินฟ้าก่อนดีกว่านะครับ เหินฟ้าอาจจะถนัดน้อยกว่า แต่ทำไมรู้ไหม ทำได้ดีกว่าที่คิดมากเลยนะครับ อย่างที่พี่ๆทั้งสองคนบอกว่าอาจจะเครื่องติดช้าไปหน่อย แต่ควบคุมการร้องให้เพี้ยนได้น้อยมากนะถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีนิดนึงคือสไตล์เนี่ยพี่อยากให้เหินถ้าเราจะทำสไตล์นี้ให้ดีนะ ต้องดิบกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ต้องดิบต้องสากกว่านี้อีกหน่อย ส่วน น้องตองในฐานะที่เราชอบเพลงสไตล์นี้นะครับ ตอนวากนะสุดยอดเลยนะ สนุกนะครับ แต่อย่างที่พี่แมวบอก วากก็มีโน้ตนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้มันพอดีกับโน้ตตรงนั้นนะครับ แต่ในฐานะที่เราชอบเนี่ยพี่ว่าตองน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ทั้งคู่โชคดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คณะกรรมการได้แสดงความคิดเห็นกับบัดดี้คู่แรกที่มันสะใจกันไปแล้วนะครับ คู่ไหนจะออกมาเชือดเฉือนกันเป็นคู่ต่อไป โดนใจคุณมากแค่ไหน เดี๋ยวพบกันครับกับ True Academy Fantasia Season 10 ครับ ช่วงต่อไปนี้ถือว่าเป็นช่วงพิเศษสำหรับสมาชิก True Vision ของเรานะครับ เราจะมาพูดคุยกับนักล่าฝันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของ
ครับเลย
My Buddy นะครับ จับคู่แล้วก็ต้องออกคู่ด้วยนะครับ เรามาถามน้องๆกันว่า นักล่าฝันในวีคนี้รู้สึกอย่างไร แล้วก็กดดันกับโจทย์ที่ได้รับมามากน้อยแค่ไหน เชิญกรีนครับ
ค่ะ ก็จะถามสองหนุ่มชาวร็อกแล้วกันนะ เมื่อกี้ร็อกมากเลยอยากจะถามว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าในบ้านเนี่ยไม่มีเทรนเนอร์ใช่ไหมคะ แล้วมีการคิดโชว์วางแผนการโชว์ยังไงบ้างเอ่ย
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมถนัดอยู่แล้วครับเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นหนักที่เหินฟ้า
อืมค่ะ
ตอนแรกเหินฟ้าก็จะเป็นร้องแบบ R&B เพราะสไตล์เหินฟ้าจะเป็น R&B ฮะอันนี้ต้องถามเหินฟ้าว่าเหินฟ้าวิธีปรับตัวยังไงเข้าผม
ค่ะ
เพราะเหินฟ้าเก่งมาก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยตื่นเต้นคะเหนื่อยเหนื่อย
เก่งมาก เหนื่อย
แล้วเหินฟ้าล่ะครับยังไงบ้าง
ครับก็ตอนแรกก็
ค่ะ
คือเป็นเพลงที่ผมไม่ได้เลือกเองใช่ไหมครับเป็นเพลงที่เพื่อนเลือกอะครับ แล้วก็ คือผมพร้อมจะแบบ ทำทุกอย่างเพื่อทีมอยู่แล้วครับแบบเปลี่ยนทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ จริงๆผมก็ไม่ถนัดแนวร็อกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมทำได้ครับ แล้วก็ตองเขาชอบเพลงนี้มาก แล้วก็ เขาคิดว่าเขาทำได้ดีถนัดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่า ไปร้องเพลงเดียวกับเขาครับ
ขนาดเขาไม่ถนัดนะฮะ
สุดยอดมากครับสปิริตมากแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่ใช่
ตะกี้นี้ได้ฟังอยู่หลังเวทีครับตะกี้เห็นตองมีแบบ อะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่าวากใช่ไหมครับ
ครับก็เห็นคุณครูบอกว่ากล้านะที่เอาไดโนเสาร์กาฬสินธุ์เข้าบ้าน <laughs> ผมเลยว่าครูครับขอนแก่นก็มีไดโนเสาร์เหมือนกันครับไดโนเสาร์ภูเวียงไงครู
<laughs> แล้วถามหน่อยคืออย่างตองครับผมมีเขาเรียกว่าไปฝึกมาหรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างครับที่ร้องแบบเสียงวากได้เนี่ยเพราะว่าคือให้อย่างให้รอนทำเนี่ยทำไม่ได้นะเหมือนหมูหิวข้าวอ่ะ
อันนี้มันเป็นเฉพาะคนครับมันคนที่ชอบเขาก็จะหัดครับแต่ส่วนผมมันเริ่มจากการดูดเข้าก่อนซึ่งมัน
ครับ การดูดเข้าเหรอครับ
ครับดูดเข้า
เฮ้ยแบบกินอยากรู้อะค่ะว่าเราอย่างเงี้ยเราจะแสบคอไหมคะ
มันเจ็บนะครับมันจะเป็นระคายคอครับ
การดูด
อ๋อแต่มีเทคนิคใช่ไหมคะ
มันต้องมีการ ใช่ครับมันต้องมีการวอร์มก่อนครับ
อ๋อ
เอา
ซึ่งถ้าทำมากก็ไม่ดีครับ
เป็นว่ารอนกับกีนเนี่ยพักเอาไว้ก่อนปล่อยให้ตองเขาแบบว่าวากไปดีกว่านะครับ
dead air เลยแก
อ้าว
มีเขินกันด้วย
แต่บอกจริงนะเมื่อกี้ อาอยู่ข้างหลังอาไม่ได้ยินชัดเจนอ่ะ
ขาต้อย
ครับ
ขออีกรอบอะคะ
หนูทำให้อาดูอีกหน่อยได้ไหม
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
สอนได้ไหมครับสอนก็ได้อาจจะทำตามไปทำตาม
เอาเริ่มตั้งแต่ดูดลมเลย
ดูดลมเหรอทำไง
เพราะอาก็ไม่เคยดูดเหมือนกันอ่ะ
เออกรีน
โอ้สุดยอดมาก
ไหนกรีนโชว์สิกรีนโชว์สิ บอกแล้วเหมือนหมูหิวข้าว เอาไว้ว่า
ตายแล้ว
ยกหน้าที่วาให้กับตองแล้วก็เหินฟ้าดีกว่านะครับเรายืนแบบว่าทำพิธีกรดีกว่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับเยี่ยม เยี่ยมจริงๆครับ
ครับผม
แต่ว่าอย่าลืมว่าใครจะดีใครจะเด่นก็ไม่รู้ล่ะวันนี้ ออกคู่นะครับ
อาต้อยอาต้อยอาต้อยขู่
อยู่ก็อยู่คู่ออกก็ออกคู่เพราะฉะนั้นต้องฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สู้ๆครับ ครับ
ถ้ารักเขาชอบเขาโหวตให้เขา
ถูกต้องครับ
และก็ อยากจะบอกว่าต้องโหวตทั้งคู่นะครับโหวตให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ติดใจนะตอนนี้ติดใจแล้วว้าขอคะแนนโหวตเลยทีเดียวนะครับ
ก็อยากฝากตอง V8 แล้วก็เหินฟ้า V14 ด้วยนะครับผม ครับผม
สุดยอดมากครับผม
เอาผม